บ้านกึ่งน็อคดาวน์คืออะไรกัน มีความแตกต่างจากบ้านสำเร็จรูปยังไง วันนี้ทาง Jiky House มีคำตอบครับ
สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า
ในปัจจุบันบ้านกึ่งน็อคดาวน์กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความที่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างบ้านอย่างรวดเร็ว คุ้มค่า และมีความยืดหยุ่นในการออกแบบ แต่หลายคนก็อาจยังไม่เข้าใจว่าบ้านกึ่งน็อคดาวน์เนี่ยคืออะไรกันนะ บ้านกึ่งน็อคดาวน์ก็คือรูปแบบบ้านที่ผสมผสานระหว่างบ้านน็อคดาวน์และบ้านสร้างเอง โดยโครงสร้างหลักจะเป็นเหล็กหรือคอนกรีตเสริมเหล็กที่แข็งแรง ส่วนผนังและหลังคาจะใช้วัสดุสำเร็จรูป เช่น แผ่นผนังเบา แผ่นหลังคาเมทัลชีท ซึ่งทำให้การก่อสร้างนั้นรวดเร็วและสะดวกกว่าบ้านที่สร้างเองแบบเดิมนะครับ ส่วนความแตกต่างระหว่างบ้านกึ่งน็อคดาวน์และบ้านสำเร็จรูปคืออะไร แม้ว่าทั้งบ้านกึ่งน็อคดาวน์และบ้านสำเร็จรูปจะมีข้อดีในความรวดเร็วในการก่อสร้าง แต่ก็มีความแตกต่างกันหลายด้านนะครับ ก็จะมีดังนี้ครับ หนึ่ง โครงสร้าง บ้านสำเร็จรูปมักจะมีโครงสร้างเป็นเหล็กทั้งหมด ในขณะที่บ้านกึ่งน็อคดาวน์นะครับ จะสามารถเลือกใช้โครงสร้างเหล็กหรือคอนกรีตเสริมเหล็กได้ ซึ่งทำให้มีความยืดหยุ่นในการออกแบบมากกว่า ความแข็งแรง บ้านกึ่งน็อคดาวน์นะครับ ที่ใช้โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก จะมีความแข็งแรงทนทานกว่าบ้านสำเร็จรูปที่ใช้โครงสร้างเหล็กนะครับ อย่างสุดท้ายราคา บ้านสำเร็จรูปนะครับ มักจะมีราคาที่ถูกกว่าบ้านกึ่งน็อคดาวน์ เนื่องจากบ้านสำเร็จรูปนะครับ ใช้วัสดุในการก่อสร้างเป็นสำเร็จรูปทั้งหมด ก็เลยจึงมีราคาที่ถูกกว่าบ้านกึ่งน็อคดาวน์นั่นเอง ส่วนจุดเด่นก็คือ การก่อสร้างที่รวดเร็วนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง เดือนนั่นเองครับ อย่างที่สองคือราคาประหยัด บ้านกึ่งสำเร็จรูปนะครับ จะมีราคาที่ประหยัดกว่าบ้านที่สร้างแบบดั้งเดิม อย่างที่สามนะครับ คือควบคุมคุณภาพได้ดี ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ผลิตในโรงงานภายใต้มาตรฐานที่ควบคุมได้ อย่างที่สี่นะครับ ก็คือมีรูปแบบที่หลากหลายเลือกได้ตามความต้องการเลย และอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่คุณต้องการนะครับ ก็คือปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ตามที่ต้องการเลย ว่าคุณอยากได้บ้านทรงไหน ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยครับ โดยสรุปง่ายๆนะครับ คือบ้านกึ่งสำเร็จรูปเนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างบ้านแบบรวดเร็วประหยัดและควบคุมคุณภาพได้ดี เหมาะสำหรับผู้ที่มีงบจำกัดนะครับ ต้องการเข้าอยู่บ้านแบบรวดเร็ว หรือต้องการบ้านที่มีดีไซน์ที่ทันสมัย อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ควรศึกษาข้อมูลและเลือกผู้รับเหมาที่น่าเชื่อถือนะครับ ก่อนที่จะสร้างบ้าน และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจสินค้าสำเร็จรูป หรือว่าสินค้าต่างๆที่เป็นน็อกดาวน์ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ไอ ดี Line Jiky House หรือโทรมาที่ตามเบอร์ description ข้างล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ